ขอถวายความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ พระที่ อยู่ใน ปัจจุบันอยู่ในประเทศเราเนี่ยก็รูปดีก็มีรูปไม่ดีก็มีนะ ถ้ารูปปฏิบัติไม่ดีก็เป็นสัมภเวสีสัมภเวสีเป็นอรัชชีประมาณเนี้ย นะแต่วันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายนะในเรื่องของ อรรถกถาโคทชาดกชาดกว่าด้วยฤาษีหลอกกินเหี้ย อ่าโยมรู้จักเหี้ยไหม ตัวมันคล้ายๆกิ้งก่ายักษ์อ่ะ อ่าคล้ายๆกิ้งก่ายักษ์ อ่าเดี๋ยวอาจจะมาก็จะ พูดให้ฟังว่าเป็นยังไงนะแต่มันมีภาพนะเพราะพยายามที่จะเอาภาพขึ้นมาให้ ให้โยมดูเป็นเป็นบาง บางโอกาสนะอ่าบางโอกาสแล้วก็ เอาภาพขึ้นมามันจะมาบังบางทีก็ไม่เอาหรอกไม่เอาภาพขึ้นมาก็ได้ นะโยมก็คิดเอาก็แล้วกันมันคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะนะ ว่ามันเป็นตัวยังไงก็เหมือนกับกิ้งก่าใหญ่อ่ะอ่ากิ้งก่าใหญ่ ในเรื่องของการ บรรยายธรรมแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องต้องตั้งใจฟังว่า ท่านพูดเรื่องอะไรประมาณเนี้ย ในการบรรยายธรรมในการพูดธรรมะเนี่ย จะเป็นธรรมข้อไหนก็ตามที่เป็นธรรมของพระศาสดาทรงบัญญัติ หรือทรงแจกแจงไว้ในพระไตรปิฎก เราก็สามารถที่จะหยิบยกพระธรรมคำสอนนั้นมาเผยแผ่ธรรมได้ นะ อย่างน้อยเราก็ อยู่ในพุทธศาสนาทำความเข้าใจกับญาติโยมบางท่านบางคนด้วยว่า ทำไมต้องมา ทำคลิปวิดีโอลง ในช่อง ช่องของตัวเองเนี่ยเปิดช่องมาเนี่ย เพราะ ก็มาคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเราก็มีเป้าหมายเป้าหมายความสำคัญก็คือว่าอยากจะให้โยมเนี่ย เชื่อในพุทธศาสนาแบบ ไม่งมงายนะนะ เชื่อในว่าสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี พอฟังแล้วก็นำคติเตือนใจในนิทานแต่ละเรื่องที่อาตมานำมา ผู้ได้ฟังจากพระไตรปิฎกเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไป พูดให้ลูกหลานฟังได้ พอเราฟังหลายๆเรื่องใช่ไหมโยมเราก็จะสามารถ ที่จะนำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราจำได้นะไปพูดให้เด็กๆฟังได้เพราะมันเป็นเรื่องไม่ยาวนะเรื่องสั้นๆนิดเดียว อ่าเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาที อ่าประมาณนี้อาตมาจะพูดในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าใครจะไปฟังขนาดนั้นนะ แค่หนึ่งชั่วโมงนะ อ่าไม่นานแค่สามสิบนาทีนะครึ่งชั่วโมงนี่ก็โอ้ ยาวมากเลย คนฟังจน อ่าไม่รู้มันมันจะจบนะเพราะว่านิทานชาดกเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องยาวเขาจะตัด ตัดลัดข้อที่มันสำคัญสำคัญลงมาประมาณนี้ในคัมภีร์นะในพระไตรปิฎก อ่ะมาฟังกันโยม วันนี้ก็จะนำสื่อความหมายในเรื่องของอรรถกถาโคทชาดกชาดกว่าด้วยฤาษีหลอกกินเหี้ยนะครับ ก็มีเรื่องอยู่ว่าพระศาสดาทรงปรารภภิกษุหลอกลวงรูปหนึ่ง อันนี้ก็จะยกเหี้ยเป็น เป็นอุทาหรณ์ก่อนว่าเป็นใครในครั้งอดีตกาลนะ เป็นภิกษุรูปหนึ่งยอมตรัสพระธรรมเทศนาเนี้ย นะที่หลอกลวงอ่ะ ก็มี บทเกริ่นไว้ว่าอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนคร พาราณสี มีดาบสรูปหนึ่งโยมได้อภิญญาห้ายังไม่ถึงอภิญญาหกนะ ได้อภิญญาห้ามีตบะกล้า อาศัยปัจจันตคามตำบลหนึ่ง อยู่ณบรรณศาลาชายป่า ทีนี้พวกชาวบ้านช่วยกันบำรุงพระดาบสด้วยความเคารพนับถือ คือความศรัทธา พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดเหี้ย อ่าตอนนี้พระโพธิสัตว์นะเป็นเป็นเหี้ยนะ อ่าก็ได้อยู่ในจอมปลวกแห่งหนึ่งณที่สุด ที่จงกรมของท่านดาบสผู้นี้ ก็ได้ไปหาพระดาบสวันละสามครั้งทุกๆวัน ไปฟังคำอันประกอบด้วยเหตุประกอบด้วยผลแล้วก็ไหว้พระดาบสแล้วก็กลับไปสู่ที่อยู่ของตน คือเฮียตัวนี้เป็นเป็นเป็นเฮียที่มีศีลธรรมโยม ต่อมาพระดาบส ก็อำลาพวกชาวบ้านหลีกไป ก็แลเมื่อพระดาบสผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและวัดนั้นหลีกไปแล้ว ก็มีดาบส อีกรูปหนึ่งมานะ ดาบสองค์นี้ดาบสองค์นี้เป็นดาบสโกง ดาบสองค์อื่นเนี่ยมามาเป็นดาบสโกงนะ ก็มาพำนักอยู่ในอาสม อาสมมบท ตรงเนี้ยตรงที่ดาบสที่หนีไปนะมาแทนแทนที่ พระโพธิสัตว์ก็นึกว่าแม้ท่านผู้นี้ก็มีศีล จึงได้ไปสู่สำนักของเขาโดยนัยยะก่อนนั้นแหละ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อเมฆตั้งขึ้นในสมัยใช่การ ยังฝนให้ตกลงมาในฤดูแล้ง ฝูงแมลงเม่าพากันออกจากจอมปลวกทั้งหลาย ฝูงเหี้ยก็พากันออกเที่ยวหากินแมลงเม่าเหล่านั้น พวกชาวบ้านก็พากันออกจับเหี้ยที่กินแมลงเม่าได้เป็นอันมาก และจะทำเป็นเนื้อส้มปรุงด้วยเครื่องปรุงอันอร่อย ถวายพระดาบส ดาบสโกงฉันเนื้อต้มแล้วติดใจในรสจึงถามว่า เนื้อนี้อร่อยยิ่งนัก เนื้อนั้นเป็นเนื้อของสัตว์ประเภทไหน ครั้นได้ยิน เขาบอกว่าเนื้อเหี้ย ก็ดำริว่า เหี้ยเป็นตัวใหญ่ มาในตำหนักของเรา จะฆ่ามันกินเนื้อเสีย แล้วให้คน ขนภาชนะ สำหรับต้มแจงแล้วก็วัตถุมีเนยใสแล้วก็เกลือเป็นต้นน่ะ วางไว้ข้างหนึ่ง ถือไม้ค้อนซ่อนไว้ด้วยผ้าห่ม คอยการมาของพระโพธิสัตว์อยู่ที่ประตูบรรณศาลา นั่งวางท่าทำเป็นเหมือนสงบเสงี่ยมนะ ในเวลาเย็นพระโพธิสัตว์คิดว่า เราจะไปหาดาบสแล้วออกเดินขณะที่กำลังเข้าไปใกล้นั้นเองได้เห็นข้อผิดแผก แห่งอินทรีย์ของเขา จึงคิดว่า ดาบสนี้มิได้นั่งด้วยท่าทางที่เคยนั่งในวันอื่นๆแม้จะมองดูเราในวันนี้เล่า ก็ชำเลืองเป็นที่เคลือบแคลงเคลือบแฝงอ่ะ ต้องคอยจับตาดูให้ดีดังนี้ พระโพธิสัตว์จึงไปยืนใต้ทิศทางลมของดาบส ได้กลิ่นเนื้อเหี้ยจึงคิดว่าวันนี้ดาบสโกงเนี้ย คงฉันเนื้อเหี้ย ติดใจในรสแล้ว คราวนี้มุ่งจะตีเราผู้เข้าไปหาด้วยไม้ขอน แล้วเอาเนื้อไม้ต้มแจงเนี่ยกินเป็นแน่ๆก็ไม่ยอมเข้าไปใกล้เขาถอยกลับวิ่งไปนะโยม ดาบสโกงรู้ความที่พระโพธิสัตว์ไม่ยอมมา ก็คิดว่าเหี้ยตัวนี้คงจะรู้ตัวว่าเราจะฆ่ามัน ด้วยเหตุนั้นจึงไม่เข้ามานะ แม้ถึงเมื่อมันจะไม่เข้ามาก็ไม่พ้นมือไปได้ แล้วเอาไม้ค้อนออกขว้างไป ไม้ค้อนนั้นกระทบเพียงปลายหางของพระโพธิสัตว์เท่านั้น พระโพธิสัตว์ตัว ก็เข้าไปจอมปลวกไปโดยเร็ว โผล่ศีรษะออกมาทางช่องอื่น กล่าวว่า เหวยชะตินเจ้าเล่ห์ เมื่อเราเข้าไปหาเจ้า ก็เข้าไปหาด้วยสำคัญว่าเป็นผู้มีศีล แต่เดี๋ยวนี้ ความเจ้าเล่ห์ของเจ้าน่ะเรารู้เสียแล้ว มหาโจรอย่างเจ้าบวชไปทำไมกัน เมื่อจะติเตือนดาบสจึงกล่าว เหวยชตินปัญญาสาม เจ้ามุ่นชะตาทำไม มุ่งหนังสือทำไม ข้างในของเจ้ารุงรัง เจ้ามัวขัดสีแต่ภายนอกเจ้าปราศจากคุณคือการเว้นจากความเบียดเบียนเสียแล้วจะมุ่นชะตาไปไว้ทำไมเล่า ภายในก็คือหัวใจของเจ้ารุงรัง หนาแน่นด้วยเครื่องรุงรังคือราคะโทสะโมหะ ซึ่งเกลี้ยงเกลาเตะข้างนอกเท่านั้น เจ้าเป็นโจร จะอยู่ที่นี่ทำไมรีบหนีไปเสียเร็วๆเถิด ถ้าเจ้าไม่หนีไปเราจะบอกชาวบ้านให้ทำการขับไล่ข่มขี่เจ้า พระโพธิสัตว์คุกคามดาบสเจ้าเล่ห์อย่างนี้แล้ว ก็เข้าสู่จอมปลวกโยม แม้ดาบสเจ้าเล่ห์ก็หลบ ไปจากที่นั่นพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า ดาบสโกงในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุหลอกลวงในครั้งนี้ ดาบสผู้มีศีลองค์นั้นได้เป็นพระสารีบุตร ส่วนโคทบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตชนิเล อันนี้เรื่องนี้ก็สอนให้ เรารู้นะว่า คนที่หลอกลวง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย หลอกลวง ชาวบ้านนะว่าหลอกลวงตัวเอง ทำท่าเป็น โน่นนี่นั่นโกงเขาสุดท้ายก็ถูกขับไล่หนี ถ้าเป็นในเรื่องของ พระปิฎกก็จะไปดูในนรกสวรรค์นะก็ไปตกนรกนะ ก็ไปรับกรรมนะนะ จะรับกรรม นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าให้ระวัง ให้เราตั้งอยู่ในมีสติสัมปชัญญะอย่างดี สำหรับเรื่องนี้ก็ขอเจริญพรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจริญพร ขอบคุณ